สวัสดีครับ เอากระเช้ามาให้ดู วันนี้มาแบบว่าภาพเคลื่อนไหว เพิ่งสานเสร็จ เพิ่งขัดลายเสร็จวันนี้ ใช้เวลาทำนานมาก 1 วัน 1 วันเต็มๆสำหรับใบนี้ ก็คือตั้งแต่สานมาขัดลาย คิดแบบลายลองสานดูว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็นี่มีรูปแบบใหม่ มีใส่ตัวรองก้น เขาเรียกอะไรอะตัวเนี้ย เรียกอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเรียกไม่ถูก แล้วก็คือตัวนี้ก็ขัดลาย ประมาณนี้ แล้วก็ด้านล่างจะบุเป็นผ้าสักหลาดใบใหญ่นะครับ นี่ คือลูกเนี้ยจะทำไปถวายสังฆทานพรุ่งนี้ หรือว่าลูกค้าจะซื้อไปแบบไปใส่ของไปวัดไปทำบุญ ซื้อเป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้ฮะ เรื่องสีเนี่ย สีตัวลายขัดก็คือลูกค้าสามารถสั่งได้ ชอบสีลายสั่งเข้ามาได้เลย inbox เข้ามาได้เลย ราคาไม่แพง สนใจก็ inbox เข้ามานะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย